สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราสองคนจะมาเล่นมวยปล้ำกันนะครับทุกคน
สวัสดีค่ะ อันนี้ไม่ต้องใช้
อันนี้จะเป็นท่าทุกท่าเลยนะครับทุกคนจะเป็นยังไงไปดูกันเลย แล้วก็ทำเป็น figure eight คูณ2
อันนี้เราจะไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่เพราะพี่ดิวเขา ทำสุดไปนั่งตรงสุดแขน
แล้วจากนั้นก็ทำท่ากบแล้วก็ดึงอย่าดึง
จากนั้น และเราก็ดึงเหมือนเราดึงคันโยก
โอ้โห
เจ็บเปล่า
เจ็บอยู่นะก็คือการจับ ย่ออย่างนี้ จากนั้นก็เอามาล็อกกันแบบนี้อุ๊ย พอล็อกกันแบบนี้ได้แล้ว เราก็จะหมุนตัว
พูด
จากถ้ายอมแพ้ต้องตี
นั้น
จับแขน
ก็เอาแขนข้างหนึ่ง
เอาไปข้างนึงแล้วก็เอามือนึงปิดปากแล้วก็
มา
คล้ายๆ sharpshooter นะครับทุกคนโทษ
เก็บแขนหนู
จากนั้นเราก็หมุนอย่างนี้
มันเจ็บนะ
หรืออีกท่าหนึ่งก็คือเพจแคมเอายังไม่เสร็จ
อุ้ยอย่าพี่เจ็บจริงเจ็บจริง
จากนั้นก็ นี่ดึง ท่าคอแล้วก็ดึงแขนไป ดึง พี่ต้องตีตรงขา
อ่ะฮะ
ตดเหรอ ล็อกตัว
ทุกคนอาจสงสัยว่านั่นคือเสียงหมาเปล่าเสียงกู เปล่าเสียง
ล็อกแขน อย่างนี้
เราขยับ
มาตรงนี้หน่อย จากนั้นก็
เหมือนเป็นหุ่นยนต์เลย
เอ็นตัวขึ้น
หรือเป็นแมวยังไงอย่างนั้นอ่ะโดนอุ้มเมื่อกี้ โอ้โหอันนี้โคตรเจ็บจริงบอกเลย
แบ็กวิโดนะทุกคน
มันตีแล้ว
พอพี่ขึ้นมาก่อนแล้วจากนั้นก็ล็อกไว้เลย แล้วก็ เองก็ต้องถามว่ายอมไหม จากนั้นก็เอาแขนมาข้างหลังอย่างนี้
ไอ้จะตีตรงไหน
เอ็มมาล็อก
โคตรเจ็บเลยทุกคนถ้าซูมใกล้ๆเราจะได้ เนี่ยซูมใกล้
แกมสแลมสตรีท
โอ้โหดอกทองอันนี้เจ็บกว่าเดิม
อย่า มันดึงไม่ขึ้นว่ะ
เหมือนโดนไปกระตือ
เนี่ยให้เขาดู ตัวเพื่อขึ้น แล้วจากนั้นก็เบี่ยงให้เต็มแรง โอ้
โดนข้างหนู โอ้ KO
สองสามเฮ้ย นี่ ไอ้ยอ ทำอะไร มันไม่รู้สึกอะไรเลย
เรียบร้อยตกตอนเปิดคลิปหนูจำได้ตอนเปิดคลิปมา
เป็นท่าที่ พี่เป็นคนคิดค้นท่านี้เองเลยเด้อ
อาจารย์แบบว่าเย้าอู้อู้มือ
ยังไม่เสร็จจ้า
เนี่ย โอ้โหเขด้วย
เดี๋ยวยัง
ไม่ได้ ทำเหมือนกับมันหมดแล้ว เอ้าอย่าลืมมือลืมมือ มันเจ็บคนเลยนะ อย่าพี่แล้วหนูไม่มือไหนตี หนูไม่มือไหนตี
ก็บอกว่า ยอมแพ้ไหม
ยอมยอมพี่สัตว์กูจะเป็นวันหมดอยู่แล้ว
เดี๋ยว
ยอม
ให้เขาเห็นข้างๆด้วย
บอกแล้วไม่ยอม โอ้ตีขาหนู
ก็มันตี